สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Marvel Super War Weekly นะฮะ หรือว่า Marvel Super War ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานครับสำหรับซีรีส์นี้นะฮะ ก็มาดูกันว่าสัปดาห์นี้เราจะเล่นตัวละครอะไรกันนะครับ ต้องเป็นตัวฟรีเท่านั้นนะฮะ ตามสเต็ปของเรานะครับผม โอเค ไปลุยกันโลด โอ้โห ตอนนี้ก็เข้ามากันแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมต้องเสียงเหน่อด้วยนะฮะ ก็ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะ มีตัวไหนบ้างที่ผมยังไม่ได้เล่นนะ Ancient One เคยเล่นไปแล้ว เฮ้ยอยากเล่นคนนี้ Sandman มันต้องใช้คูปองนะฮะ มันต้องเลือกแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเล่น Sandman แล้วครับ เดี๋ยวใช้คูปองไปเลยไม่เป็นไร เลนบนครับ ตอนนี้ยังว่างอยู่ใช่ไหม งั้นเราไปกันเลยฮะ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับสำหรับตัว Sandman นะครับ ก็อย่างบอกซีรีส์ของผมจะเล่นตัวใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่ นอกจากว่าสัปดาห์นั้นมันมีแต่ตัวซ้ำๆแล้วเราค่อยมาว่ากฎเกณฑ์กันใหม่อีกทีนะครับ โอเคครับ มาเช็คผู้เล่น 5 ตัวจริงนะครับของฝั่งเรากับฝั่งเขานะผม ฝั่งเรามี Sandman Hawkeye โอ้โห เร็วเหลือเกินนะครับ ความเสียหายครับ skill แรกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวละครก่อนนะครับ ก็ฝั่งเรามี Sandman Hawkeye Scarlet Witch Magneto Black Panther นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น Iron Man Lady Sif Cole และ Dagger Hulk และก็ Angel นะครับผม ดูกันว่าแมตช์นี้เราจะสามารถโชว์ทักษะโชว์ skill ได้เป็น MVP หรือเปล่า แล้วก็เราจะสามารถกุมชัยชนะได้หรือเปล่านะฮะ กับแมตช์นี้ครับผม เหมือนเดิมครับผม เรารับหน้าที่นะฮะในการมาคอยดูแลป้อมด้านบนนั่นเองฮะ เจอกับพี่ฮักนะครับผมสายเหมือนกัน อ๋อ มันตีได้2ทีครับ ต้องเล็งไว้ดี เฮ้ย ผมชอบนะแบบเนี้ย skill มันค่อนข้างจะโหดดีนะ หวด มันต้องหวด เขาทำดีแล้วยังมาบ่น มันต้องหวด มาดิ โอ้โห มันเหวี่ยงเว้ย ไปไหนล่ะ
An enemy hero has been defeated.
ตายไปดิ อาจจะบูบูหน่อยนะครับท่านผู้ชม skill แรกมันทุบได้2ทีนะ เป็นการสร้างความเสียหายนะครับผม ส่วน skill ที่2นะครับ เหมือนจะโจมตีได้ในระยะไกลพอสมควร เพื่อทำให้ศัตรูลดความเร็วลงนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นไปนะ ส่วน skill ที่3 เดี๋ยวลองให้ดู พุ่งชนนะครับ แล้วก็โดนป้อมตี <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็คือพุ่งเข้าไปนั่นเอง ตรงนี้เราก็ทำให้มันเหนื่อยไปก่อน แป๊บ มันมาแล้วก็หวดเลย หวดไปดิ เดินดีๆครับจังหวะนี้ เพราะว่ามันเลือดเต็มกว่าเรานะฮะ อย่าหือกับพี่ อย่าหือกับพี่ พี่ไม่ชอบน้อง ไปไกลๆไปไกล
An enemy hero has been defeated.
โอเค เดี๋ยวเราต้องระวังตัวนิดนึงครับจังหวะนี้ เพราะว่าเลือดเราก็ไม่มีนะ ปล่อยให้ป้อมเขาทำงานไปนะฮะ โอเค ผมจะเน้นอัพ skill แรกก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่าจะได้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะฮะ ผมว่าไปบวกกับมันช่วงนี้ยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ ใครสนล่ะใคร สนล่ะใครสนล่ะไปก่อนครับท่านผู้ชม
An allied hero has been defeated.
มันมีทางด้านของ เลดี้ ชิพ นะครับเข้ามาเสริมทัพนะ หวด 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 ไปด
Enemy hero has been defeated.
ี เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับมิสเตอร์แซกแมน ปิดไปบ่ได้เด้พี่น้อง หวดเข้าไป
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันตีหนักนะครับท่านผู้ชมถึงแม้จะเป็นแท้งแต่แบบตีหนักอ่ะบางตัวมันจะถึกเฉยๆไง เอาไปกิน หวด ขอทุบหน่อยทีปิวไปเลย เอาบ่คิงเอาก่อคิงเอาก่อ เติมเลือดก่อนไม่ไหวแล้วจ้า เฮ้ยอย่าเก่าอย่าเก่า อย่าเก่าได้ปะ อย่าเก่าได้ปะ โอ๊ยโอ๊ย
Put you to sleep.
Victory streak.
เย้ ผมว่าผมต้องกลับแล้วล่ะเพื่อความปลอดภัยของผมที่สุดนะครับ safe ที่สุดก็ต้องกลับครับตอนนี้การ kill นะครับอยู่ที่6-1นะครับผม kill ไป3แล้วนะ เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ
Victory streak.
เวลาที่ผมเล่นตัวแทงแล้วสามารถที่จะ kill ได้เยอะขนาดนี้นะฮะมีเวลาที่จะชนะนะโอ้โห
Rampage.
ไปแล้ว4ตัวครับทางด้านของฮอกอายนะฮะ เดี๋ยวเราก็ทำหน้าที่ในการดันป้อมบนตามปกตินะครับช่วงนี้ แต่ว่าถ้าสมมติฮักมานี่ก็น่าจะสูสีกันนะ โอ้
Ever been in a sandstorm?
พี่โดดเข้าผมเลยเหรอครับพี่โดดเข้าผมเลยเหรอครับมาดิมาดิมาดิดวลกันดิศึกวันดวลเพลงศึกวันดวลเพลงไปไหน ล่ะ
An enemy hero has been defeated.
ไป ไหนล่ะพี่ ไปไหนล่ะพี่ เฮ้ย
An ally hero has been defeated.
จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตอนนี้
Double KO.
ฮักไม่สามารถสู้เราได้นะ
Amazing.
โอเคออกน้องป้อมก่อน 11-2 ครับการคิวตอนนี้ เอาไปหนึ่งที เฮ้ยชอบ skill มันมากเลย โอเคดันป้อมกันทั้ง
Victory streak.
ดันป้อมดันป้อม
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหเพื่อนเราแบบว่า kill กันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ
You'll be sorry.
โอ้โหโดดมาเลยอะยังโหดอะยังโหดอะ
Shut down.
คิดว่ากลัวหรือไงล่ะ เอาโดนโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มโอ้โหเหวี่ยงครับ
An enemy hero has been defeated.
เหวี่ยง โอ้ยไม่ตายว่ะเดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยง ลุยไปก็ใช่ว่าจะคิวได้แล้วจะได้ประโยชน์มากมายอะไรนะครับ รออย่างนี้ดีกว่ามันไม่กล้าเข้ามาหรอก เพราะว่าถ้าสมมติว่าดวล1 ต่อ 1ไม่สู้เรานะตอนนี้ ยืนหนึ่งเรายืนหนึ่งอยู่แล้ว เจ็บ ตีไม่ค่อยเข้ามากฮะ ไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วเลือดเต็มใส่ผมยับเลยนะ โอเค skill แรกเต็มแล้ว
Hero has been defeated.
มาปักขอป้อมนี้เถอะขอป้อมนี้ผมว่าแล้วไงมันต้องมาเต็มแน่นอน แล้วมันจะกระโดดใส่โอเคตาม step ครับ ตาม step ครับ ไม่โดนสักใครสักคนเลยโอเคอย่างน้อยก็ทำตามเสร็จภารกิจที่ผมวางไว้ครับก็คือในการดันป้อมนะครับ พูดติดๆขัดๆสงสัยดูนิกกี้ในฉัดเยอะฮะ โอเค ไปช่วยเพื่อนครับเลน กลางนะฮะ โดนไล่มาอยู่โอ้โห ยังเฉียบเลยว่ะ เฮ้ยสวย เอ้าโดนอะไรวะ แหลมเพจแล้วเว้ยเอาดิเอา
Rampage!
ดิเอาดิ
An enemy turret has been destroyed.
ทุบ มันทุบมัน ทุบจะ ได้เคี้ยวง่ายๆ
An enemy hero has been defeated.
สวยจริงๆเลยสกาเลตวิทเอ๋ย แม่เรียกได้ว่า top form อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวป้อมนี้ต้องเอาให้อยู่ โอ้มันไปลุยตรงเลนล่างอะ ฮอกอายโดนไล่อยู่ครับตอนนี้
An enemy turret has been destroyed.
ฮอกอายฮอกอายฮอกอายโอเคฮอกอายน่าจะรอดครับไม่เป็นไรไม่ต้องไปช่วยเขาเพราะว่าเราไปอาจจะกลายเป็นภาระเขานะ โอ้โห กลับออกมา กลับออกมากลับออกมา เอาจริงถ้าเราไปเติมเลือดนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะ โห นั่นไงว่าแล้ว
An allied hero has been defeated.
กลับก่อนดีกว่าครับขอเลือดเต็มๆแล้วค่อยมาใหม่โอเคไม่ต้องกลับละเดี๋ยวเอาเลือดตรงนี้แหละ อุ้ย อุ้ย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  ไปเลยพี่ฮอกอาย พี่ฮอกอายผมรู้ว่าพี่ทำได้ พีชีพพีชีพพีชีพแบมไปครับ กลับก่อนกลับก่อน อุ้ย
Retreat.
เมื่อกี้กาแบบไปพีชีพไงอันตีตรงกลางนะมันก็ได้อยู่นะแต่แบบมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คือผมว่าพวกนั้นมันไม่เอาป้อมแล้วล่ะมันน่าจะดันคนมากกว่านะครับฝั่งนั้นนะเพราะว่าด้วย skill ของ ไม่ใช่คะแนนของการ kill แล้วก็ป้อมเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำอาจจะเป็นการแบบว่ารวมกลุ่มกันแล้วก็ซัด
An enemy turret has been destroyed.
ให้จบ เลยทีเดียวนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะ ถ้าผมเดานะ มานี่ดิ
Amazing!
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
Double KO.
ไม่ไหวแล้ว
Incredible!
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ย โมโห ไปไม่มีใครครับโอ้ยมันมาแล้วครับต้องระวังนะต้องระวังเดี๋ยวออกไปก่อน
An enemy turret has been destroyed.
from ไปซ้ายแซนแม
An enemy hero has been defeated.
น บุ้มโอ้โหแจ่มเลยจ้ะพี่จ๋า
Victory streak.
โอเคจบเลยเปล่าจบเลยเปล่า
Ace.
โอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
An ally hero has been defeated.
โอ้โห กลับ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  กลับครับเหลือคนเดียว อย่าไปสู้นะ เปล่าประโยชน์นะครับถ้าสู้ ถ้าโจโจนี่ก็คงเป็นเรา ใช่ป่าวะ เฮ้ยใครโดนเล่นอยู่วะนะ ฝั่งขวา แบ็คแพนเทอร์ครับ โอ้ย โดนทั้งนั้นอะ ไปก่อนดีกว่าครับ โอเค
Rampage!
สวยสวยสวย เล่นเป็นจุดเป็นจุดไปครับผมว่า
Amazing!
โอ้แมกนิโตเอาไปกินหมดเลยเอาจบเอ็นมันซะ เฮ้ยขอออกก่อนดีกว่าวะ
Double KO. Incredible! An enemy turret has been destroyed.
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม ถอยไหมถอยไหม ถอยไหมถอยไหม ถอยไหมถอย ไหม
An enemy hero has been defeated.
หลังหัก
Double KO.
เอ้ยประเมินสถานการณ์ละกลับดีกว่าครับ เออว่ะ
Triple KO.
อุ้ยแต่ว่าไอตัวนี้มันก็โหดอะ
Victory streak.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Ace.
เย้ ผมเกือบตายเมื่อกี้ แหมแมตช์นี้ฮอกอายน่าจะได้ MVP ไปเต็มๆนะฮะดูจากทรงแล้ว โอ้โหดูครับสถิติ kill ไป10นะฮะ assist ไป5ตาย2นะครับผมคุณซุนหงอคงนะฮะโอเคมาดูสถิติคนอื่นๆบ้างครับโอ้โหผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ผมเป็นอันดับที่โอ้โหอันดับที่3เลยนะฆ่าไป6ครับ assist 7นะครับ assist น้อยกว่าคนอันดับที่2นิดเดียวครับผมทางด้านฝั่งนั้นครับเป็นทางด้านของ เลดี้ ชิพ ครับที่ได้ MVP นะฆ่า2ตายไป4นะครับผม ฝั่งนั้นค่อนข้างฆ่าน้อยนะครับ แต่ก็สนุกดีครับแมตช์นี้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป See you.